ครับมาถึง เรื่องของส่วนได้เสียนะครับส่วนได้เสียที่ผมได้พูดไปคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของ เหตุการณ์ กับบุคคลนะบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง ส่วนได้เสียครับที่อาจเอาประกันนะ คือประกันกับการพนันเนี่ยมันมีความคล้ายกันตรงที่ว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนครับ เช่น มันอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะเหมือนกับเราเล่นการพนันมันอาจจะได้หรือไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันมีความก้ำกึ่งต้องระวังนิดหนึ่งว่ากฎหมายประกันภัยนะครับจึงมีหลักเกณฑ์ว่าไม่ใช่หวังผลกำไรครับ ไม่ใช่การลงทุนเพื่อหวังผลกำไรคุณซื้อประกันคุณก็ประกันในเหตุการณ์ที่ ถ้าเกิดขึ้น เหตุร้ายนั้นเกิดขึ้นกับตัวคุณ ซึ่งคุณมีส่วนได้เสียคุณเป็นผู้ซื้อประกันคุณเป็นผู้เอาประกันภัยเนี่ย บริษัทประกันก็ต้องจ่าย ค่าสินไหมทดแทนหรือเงินจำนวนหนึ่ง ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์หรือในสัญญาประกันภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยผมพูดถึงการพนันกับเรื่องของ ประกันภัยเนี่ยมันมีความคล้ายกันแต่แตกต่างกันตรงที่ผมได้พูดไป นะครับซึ่งถ้าเรามองเรื่องของความมุ่งหมายของกฎหมายประกันภัยเนี่ยนะครับเราต้องมองให้กว้างนิดหนึ่ง นะครับว่า ถ้าเรามีความเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ประกันภัยที่เกิดขึ้นนะครับมีความเกี่ยวข้อง เช่น เราขับรถไปแล้วเราไปชนเขาหรือเราโดนชนอย่างเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือ สมมุตินะครับว่า พ่อเนี่ยได้ดูแลลูกนะครับแต่ปรากฏว่าพ่อคนนี้นะครับมิใช่พ่อที่ ชอบโดยกฎหมายคืออาจจะเป็นพ่อเลี้ยงอาจจะเป็นพ่อที่รับเลี้ยงเข้ามานะครับแต่ว่าปรากฏว่า วันหนึ่งนะครับพ่อคนนี้พ่อเลี้ยงเนี้ยเสียชีวิตไปเนี่ยแล้วทำไงล่ะครับลูกก็จะไม่มีคนอุปการะเลี้ยงดูเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ทำไมครับ พ่อคนนี้ก็มี ความน่าจะเป็นที่จะมีส่วนได้เสียในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับ คือการตีความกฎหมายนะครับต้องตีความให้ครอบคลุมเจตนารมณ์ของกฎหมายประกันภัยงั้นกฎหมายประกันภัยนะครับเจตนารมณ์ของเขาคือคุ้มครองผู้เอาประกันผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เช่นถูกชนหรือไปชนเขา อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นที่ผมพูดง่ายๆในภาษาชาวบ้านเราง่ายๆเนี่ยแหละครับว่านี่คือส่วนได้เสีย คือมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในเหตุที่ ระบุไว้ในกรมธรรม์ในสัญญาประกันภัยนั่นเอง นะครับในเกิดเหตุนั่นแหละเกิดเหตุอย่างไรเรามีส่วนเกี่ยวข้องไหมเป็นผู้ถูกชนหรือไปชนนะครับหรือผู้ถูกกระทำหรือผู้ไปกระทำอย่างเงี้ยคือ เป็นผู้ที่มีส่วนได้เสีย ในเหตุการณ์นั้นๆในอันที่เอาประกันในอันที่เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนและเงินใช้ให้จากประกันชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ ผมให้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่าเราจะมีสิทธิ์ ในการที่จะไปเรียกค่าสินไหมทดแทนไหมก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นะครับเพราะนั้นมีส่วนได้เสียด้วยนะครับเพราะนั้นในคลิปนี้ ผมเอาเรื่องที่ยากเนี่ยมาอธิบาย ง่ายๆละนะครับเพราะนั้นท่านใดมีคำถามนะครับเกี่ยวกับประกันภัยการเคลมประกันการคุมราคาหรืออู่ทั้งหลายหรือผู้ที่ซื้อประกันไปแล้วมีคำถามหรือจะซื้อประกันหรือต่อประกันนะครับ ติดต่อผมได้หรือสอบถามผมได้นะครับยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับและช่วยกันแชร์ดีๆนะครับคลิปอย่างนี้ใน TikTok ใน Face ใน LINE ในเพจใน YouTube ด้วยไปกับให้กับท่านอื่นๆเพื่อเขาจะได้มีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นวิทยาทานต่อไปครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าก็จะลงลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับการประกันวินาศภัยและประกันชีวิตอีกต่อไป อีกเหมือนเดิมครับเราจะเพิ่มผมจะเพิ่มเติมให้รายละเอียดลึกเข้าไปให้เราเข้าใจอย่างละเอียดเลย ครับ